โย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ คำเตือนคลิปนี้ครับ สร้างมาเพื่อขอขอบคุณ 400 ยอด Subscribe ที่ทะลุของช่อง FootballStation สถานีฟุตบอล ไม่ได้มีเจตนาจะดราม่าจะไปสื่อทางอื่น หรือจะละเมิดลิขสิทธิ์แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอ้ ปิดประตูก่อน <laughs> มาเว้ย มาแล้วนะครับเอาละครับสำหรับผู้ที่ฟังภาษาไทยไม่ออกนะครับ ก็มา This video I mean I wasn't want to copyright or sexual violence หรือ and I did not violate, so stop bullying me, okay นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกัน แล้วขอบคุณสำหรับ 400 ยอดติดตามยอด Subscribe นะ ก็เติบโตไปด้วยกันนะ เราจะถึงพันโดยเร็วนะครับ แล้วเจอกัน เดี๋ยวจะพบกับอะไรพิเศษ ขอบคุณที่คอยเป็นเพื่อนร่วมทาง ขอบคุณที่เธอเคียงข้างไป ขอบคุณที่ไม่เคยทำให้อ้างว้าง ขอบคุณที่เราอยู่มาด้วยกัน ขอบคุณช่วงเวลาในทุกคืน พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ ก็อย่างที่บอกไปครับ คลิปนี้ไม่ได้จะมีเจตนาละเมิดลิขสิทธิ์หรือแต่อย่างใดครับ I don't mean to copyright, okay, YouTube นะครับ I don't mean to sexual content. I don't mean to violence. I don't mean to anything. I just thank you for the 400 subscription ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ฟังภาษาไทยไม่ออกนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว YouTube มันจะฆ่ากูอีกนะ เดี๋ยว YouTube มันจะมาแบนอีก ตอนนี้ผมแล้วช่องนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับที่อยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ยังไลฟ์สดไม่ได้นะ รอเดือนกรกฎากลางๆเดือนจะได้กลับมาไลฟ์จะได้มาพูดคุยกันสักทีแล้วแต่ว่าบางครั้งผมก็อาจจะอยู่ไอ้นี่นะ อยู่โรงเรียนก็อาจจะไม่ได้มาไลฟ์คุยกับทุกท่านนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอ เอ ฮา เอเซเดเซฮาเตเซจิวะ เอเซเดเซฮาเตเซจิวะ มาเลเซีย มาเลเซีย เซฮาดิเซจิวะ จิวะ เอ อาซาลาเซลาลา อาลาลาลามาลายาจาลาอาดาดามาลายาลาลายาโลเออา อาบาโซตาเรอา อาโอเลโอลาลามาลายาอาดาดาดามาลายาอาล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 า ทาบาซาซาลาลา โอ้ย Demi มาเลเซีย โอ Demi มาเลเซีย โอ นะครับเดี๋ยวเจอต่อไป โอ้ โอ้ พวกเรามาลองมารวมกันเชียร์มารวมกันลองมารวมกันเชียร์ให้บุรีรัมย์มารวมกันลองมารวมกันเชียร์ให้บุรีรัมย์เชียร์บุรีรัมย์โอ้ นะครับ ผมไม่รู้เนี่ยร้องมาหลายเพลงแล้วจะโดนลิขสิทธิ์ไหมก็ไม่รู้นะครับ มันทำยังไงก็ไม่รู้นะครับท่าดีใจตอสแคนเวล ทำไม่ถูกอะนะครับ ก็มากลางๆคลิปแล้วนะก็ขอบคุณอีกรอบครับ400 Subscribe ทาง YouTube นะ เติบโตไปด้วยกันนะครับเติบโตไปด้วยกัน ถึงขอให้ถึงพัน Subscribe เร็วๆนะ คลิปนี้ก็มาขอบคุณอย่างเป็นทางการนะครับขอบคุณมากนะ เวียดนามเอ้ยเวียดนามเอ้ยอาซอลาลาลาเวียดนามเวียดนามเอ้ยเวียดนามเอ้ย ลายซาซาเวียดนาม ตื้อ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  โอเลโอเลโอ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเว้ย เปล่าครับมันมีสายชาร์จอยู่แล้วเมื่อกี้กระโดดนอนทับโอ้ยเจ็บ นะครับ มา นี่ เอ โอ โอเล เอ โอ โอเล โอเลโอเลโอ We support Thailand Thailand โอเลโอเลโอ We support Thailand โอเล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  โอเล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  โอเคครับผมเข้าใจทุกคนอาจจะมองว่าผม อ้วนขึ้นไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ผมกำลังลดน้ำหนักอยู่พูดตรงๆนะครับ เรามาเชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ของเรายิ่งใหญ่บุกเข้าไปลุยเข้าไปคว้าชัยที่ฟันมาครองนี่คือเสียงคำรามลือนามเอาจ้าไทยแลนด์มีเชียร์ไทยแลนด์ We are Thailand โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ เตอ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  เตอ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  เตอเตอเตอ Come on City Come on City Red Devil โอ้ยบรูโน่เฟอร์นันส์ติดทีมยอดเยี่ยม นักเตะลิเวอร์พูล7คนอะ พรีเมียร์ลีกกลับมาเตะเดือนมิถุนา รัฐบาลไฟเขียวแล้ว ดีใจไหม ดีใจคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ใครไม่ได้กด sub ฝากด้วยนะ สวัสดีขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูคลิปฉลอง400 Subscribe นะครับ เตอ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  เตอเตอ เทนเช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 นเทนเชนเทนเชน นะครับประมาณนั้นประมาณนั้น สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่าผมเชียร์ทีมอะไรนะครับใน ประเทศไทยเชียร์บุรีรัมย์ครับแต่ไม่ค่อยได้ใส่เสื้อโอเคหลายคนเข้าใจหลายคนคงเห็นว่าใส่เสื้อเมืองทองบ่อยใช่ไหมแต่เชียร์บุรีรัมย์นะนี่พูดจากใจเลย แล้วก็บอลนอกเชียร์แมนยูกับเรอัลมาดริดนะครับ สำหรับลิเวอร์พูลที่จะได้แชมป์ที่จะกลับมาเตะยินดีด้วยนะครับ congratulations นะครับ to the Kop นะ ประมาณนี้นะครับไม่รู้คลิปนี้ออกไปจะ ไอ้นี่จะประมาณไหนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันถ้าปล่อยออกไป อย่าดราม่าแล้วกันนะพูดไปแล้วนะครับ No drama okay I don't mean to copyright I don't mean to sexual content I don't mean to violence please understand me YouTube I hope Breakthechain and the stop spread of COVID-19 นะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนานะครับ จะละเมิดลิขสิทธิ์ จะสื่อทางเพศหรือจะอะไรต่างๆไม่ได้อย่างนั้นเลยครับจุดประสงค์คืออยากขอบคุณนะครับ แฟนช่องทุกคนนะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆนะ ที่ทำให้ช่อง FootballStation สถานีฟุตบอลมันเติบโต รอดูกัน UCL UEFA Europa League จะกลับมาเตะไหมนะ เดี๋ยวเจอกันเวียดนามมาเลย UAE พวกเนี้ยอินโดเนี่ยเดี๋ยวเจอไทยเราจะเข้ารอบต่อไป2ทีมนะครับ ซูซูกิครับเราจะนี่เราจะไม่ส่งแข่งจบหรือส่งดีถ้าส่งเราไปตกรอบแรก หรืออะไรนะ แต่ผมมองว่าส่งไปเถอะส่งชุดไหนก็ได้ นะครับ มีข่าวนะครับว่าเวียดนามบอก 99% เขาจะได้แชมป์ โอเคเอาแชมป์ไปเลยแต่กูจะทวงคืนแชมป์ในสักวันคอยดู สวัสดีครับ